สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมพบกับพวกเรานะครับผมที่ปรึกษาการขายอีซูซุเฮียมหงวนมิลเลอร์สาขากาฬสินธุ์ทีม2นะครับผมก็ก่อนอื่นรายงานตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับผมมนัสขอบเพชรครับ
สวัสดีค่ะนลินผลจำลองน้องจุ๊บแจงค่ะ
สวัสดีค่ะ เนตรค่ะ เนตรนภาปวเสนังค่ะ
ครับผมก็ที่เห็นบรรยากาศนะครับ จุดชมวิวนะครับเขื่อนลำปาวข้างหลังนะครับ ผมวันนี้ก็อีซูซุเฮียมหงวนสาขากาฬสินธุ์เราก็พามาชมนะครับ ผมจุดเช็คอินอีกที่หนึ่งของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ซึ่งก็ตั้งอยู่ตำบลลำคลองนะครับอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็วันนี้ เราก็มากับทีมงานคุณภาพนะครับ ผมสองสาวสวยนะครับ ผมก็ที่ปรึกษาการขายอีซูซุเฮียมหงวนมิลเลอร์สาขากาฬสินธุ์ทีม2นะครับ ก็วันนี้เราเดินทางมาด้วยรถนะครับ ผม V-Cross นะครับ ผมเครื่อง 3,000 นะครับ4ประตูสีเทาโอเพจสวยๆเลยนะครับ ผมเกียร์ออโต้นะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราไปชมรถที่เราขับมานะครับ ผมแต่ว่าตอนนี้ก็เดี๋ยวชมบรรยากาศด้านหลังนะครับ ผมก็เดี๋ยวฝากแคมเปญนะครับ น้องแจงครับผมสำหรับแคมเปญ V-Cross นะครับผมกับพี่เนตรนะครับ เดี๋ยวให้พี่เนตรกับน้องแจงนะครับ เป็นคนอธิบายรายละเอียดนะครับ ผมสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับผม
สำหรับแคมเปญ V-Cross นะคะ รับรถต่ำสุดอยู่ที่ 39,000 บาทกันเลยทีเดียว แล้วก็พร้อมดอกเบี้ย 1.89% นะคะ
ครับผม
ส่วนรายการของแถมของเรานะคะ ก็จะได้ มากมายหลายประเภทเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นประกันชั้นหนึ่งบวกพรบค่าจดทะเบียนฟิล์มนะคะ ลูกค้าเลือกความเข้มได้ ติดให้รอบคันนะคะ
ครับผม
และก็อื่นๆอีกมากมายค่ะ ก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ
ครับผมก็ที่สำคัญเลยนะครับ ผมครอบครัวอีซูซุนะครับ รับส่วนลดทันทีเนาะ
ค่ะ
5,000 บาท
5,000 บาทค่ะ
นะครับผมรับไปเลยฟรีๆนะครับ ผมก็เงื่อนไขก็เป็นไปตามบริษัทกำหนดครับสำหรับดอกเบี้ยต่ำสุดๆเลยก็ 1.89% นะครับผมแล้วก็สำหรับ MU-X น้องแจง MU-X ต่ำสุดครับผมของเราตอนนี้
ค่ะสำหรับ MU-X ต่ำสุดตอนนี้นะคะ ดอกเบี้ยอยู่ที่ 1.39% นะคะ
ครับผม ก็เรียกได้ว่าต่ำสุดๆเลยนะครับผมก็เงื่อนไขก็เป็นไปตามบริษัทกำหนดนะครับผมก็ส่วนมากลูกค้าจะถามกันเข้ามาเยอะนะครับพี่เนตรว่า
ใช่ค่ะ
อาชีพไหนออกรถได้บ้างออกรถไม่ได้นะครับยังไงอยากรู้จากที่ปรึกษาการขายจังเลยครับผมก็แนะนำหน่อยครับพี่เนตรครับ
ค่ะ ก็สำหรับอาชีพนะคะ ก็ออกได้ทุกอาชีพเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรค่ะ
ครับผม
พนักงานบริษัท พนักงานเงินสด ค้าขายไม่ว่าจะเป็นค้าขายออนไลน์ หรือ ขายของชำได้หมดนะคะ
ครับผมก็เรียกได้ว่าทุกอาชีพเนาะพี่เนตรเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมก็ฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับผมของที่ปรึกษาการขายไว้ท้ายคลิปนะครับผมก็ใครที่สนใจก็เข้าไปดูได้นะครับผมเบอร์โทรนะครับที่ปรึกษาการขายทั้ง5ท่านของทีม2ได้ทุกคนเลยนะครับโทรปรึกษาได้ครับผมไม่คิดตังค์นะครับผมฟรีนะครับผมสำหรับสอบถามเงื่อนไขนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปทานข้าวกันก่อนนะครับผมเนาะ ก็ได้เวลาเที่ยงพอดีนะครับผมก็ เดี๋ยวชมบรรยากาศทานข้าวไปด้วย แล้วก็ชมวิวด้านหลังไปด้วยนะครับผมจุดชมวิวนะครับ ผมเขื่อนลำปาวนะครับ ผมอยู่ที่ตำบลลำคลองอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ผมก็ เดี๋ยวไปทานข้าวกันก่อนนะครับ ขออนุญาตนะครับผมครับ
ค่ะ
อีซูซูมันหลาย
ครับ
เขาออกอีซูซูบักหลายเลย
ครับผม
อยู่บ้านนี่เขาเล่นแต่อีซูซูอย่างเดียว
แม่นบ่แม่
แม่น
อีแม่อยู่บ้านไหนครับ
บ้านหาดทอง
บ้านหาดทอง
แม่นครับ
เรียนได้อีซูหลายว่าติแม่
ครับผม
เป็นจังไดเขาเจ้าคือเรียนหลายแม่เขาเจ้า
เพราะว่าเครื่องก็ดี
ครับผม
ประหยัดน้ำมัน
ครับผม
แม่น
ครับ ครับผมก็เป็นไงบ้างครับผมหลังจากที่เราชมบรรยากาศนะครับ จุดชมวิวนะครับเขื่อนลำปาวครับที่ตำบลลำพองอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานอีซูซุเฮียมหงวนมิลเลอร์สาขากาฬสินธุ์ทีม 2 ทั้ง 5 ท่านนะครับ ผมก็วันนี้ก็เห็นแค่พวกเรา 3 ท่านนะครับส่วนเบอร์โทรไว้ท้ายคลิปนะครับ ผมก็วันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ ผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ